ดีค่ะพี่น้องสองคนเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อค่ะ
อันนี้ก็เก็บงวดสุดท้ายก็สิกลับแล้วจ้ะ
แล้วพี่อ่ะ พูน
เอาเก็บ
เอ๊ะสวัสดอกนั้นดอกน้อยหน่อยเอาวะเอารถมันบ่ใหญ่ไปเท่านั้นดอกเนาะ เอาสักจึก ใจเย็นนะคะ มือหนึ่งปาด มือปาด แต่ว่าตาเดี๋ยวเบิ่งเห็ด
สวัสดีค่ะอีกรอบนึงนะคะ
หา
เราบ่ตัดให้ได้พร้อม
มันดอกบางงามมันเลยบ่ตัดให้
บ่เราเมีย
เมื่อย
มานั่ง เราเมีย
เทิงหนักเทิงเมียเนาะ
อย่าจมย่ามันบ่ออกอะ
ถ้ามันหลายอย่าจมมันเนาะ
ว่าสิเอากล้องโกโปรมาชาร์จแบตเตอรี่บ่เข้า
เอารถสิจกเอา
อันเก็บ
สองดอกนะ
ผ่านบ้านไปตา
ตรงนี้แหละน้องว่านี่แหละมันกินหลายๆจ้ะ
โอ้ย ไม่คนเตะมันก็เลยออกง่าย ปอไปเบิ่งซื้อ
เปิดบ่เปิดให้เบิ่งวืบ
สีขาว
ได้อยู่นะ เนาะ งาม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  นางเอกแค่เห็ดนางเอกจะกลับบ้าน ตอนนี้คือนางเอกจะกลับบ้านนะนางเอกแพ้เห็ดนางเอกเมีย
เมียโทษจะมาสองรอบสามรอบ จะเป็นเซ็กซี่
โอ้ยน้องเห็น ปิปีปิปีอยู่เด้
มันแห้งแล้วสิ
บ่บ่บ่มันเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของมัน
ดอกน้อยนะ ดอกเซ็กซี่มากเลยค่ะ จำเห็ดโมก็ยังไปเก็บเซ็กซี่เซ็กซี่ ดึงมาตัดใส่น้ำกันอยู่ใกล้ๆกันเนาะ เอากะมาติล่ากะมาให้ทันติล่าเพราะว่าสิออกทางนี้เด้รถมันอยู่ทางนี้เด้
เปล่าเนาะอันนี้เนาะ มันมีแต่เห็ด
อ่ะหามั่งลงนี่ก่อน
แต่ว่าหากสิบ่ดอกมัน
ใจเย็น
คันฝนมาสวดมาใส่ซุมนี่ก็สินอนกินได้มัน
ขึ้นบ่
นี่เธอ
ผัดฝนมาสวดมาใส่มันนี่นอนกินเด้
ก็สิถ่ายวิดีโอนี่เด้ ก็เห็นตัดอยู่นี่
อ่ะ เอาดอกนี้นะ
ซุ่มนี่ก็โอ้ย จักจังในดอกซุ่มมัน
<laughs> ค่ำอีกต่างหาก
เอ้า กล้องฉันหมด เสียบแบตก่อน
เก็บเอามาตอนตั้งหม้อ สวัสดีค่ะ ไปฝัน มา กูสิสวัสดีค่ะ มันสิได้แล้ว
เนาะ เนาะ สวัสดีหลายรอบแล้ว อันนี้มันคลิปใหม่
มา
เรียบร้อยแล้ว
กูสิสวัสดี กูอยากสวัสดีเนี่ย
มันทันได้จบคลิป สิสวัสดีได้จังใด ตัด เอาแต่ดอกมาเด้อ ดอกมาให้ป้าอ้อยเด้อ
เอายาย ยาย เอา
ซัก อ่ะ โอ้ย มันตัดให้เป็นตัวนี้
C'est bon ค่ะ
C'est bon ค่ะ Nga, tu marches pas dessus, hein.
Tout à l'heure, on a passé par là?
Non, on n'arrive pas jusqu'en haut. Non, on n'arrive pas ici. Attends, attends. เปียเบิ่งน่ะ ผู้อยู่ไหนแม่นบ่ นั่นน่ะ แม่นบ่
บ่ อันนี้บ่แม่น
ลุกขึ้นไวไว ลุกปุอยู่ เดี๋ยวได้ไปยะ แป๊บ เอาไปมาเซาอยากได้ดอกใหญ่ อยากได้ดอกน้อยมัน งามเนี่ย
งามเนาะ
ต้องงาม
เหยียบจนหัวสิหลุด
ตอง
มีการล่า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 
ไป พาไปค่อยๆเด้อพี่น้องค่ะ
ไม่ได้ อันนี้ได้
อันนี้ก็ได้เหรอ
อันนี้ก็ได้นะคะ
มันหัวตะไคร้เก็บเห็ดได้เองเด้ แปลว่าปีกายมันบ่พอจักดอกเด้
สวยเนาะ
สวยค่ะ สวย
อันนี้นะ
เราใจเย็นนะคะ ใจเย็นนะคะ คนสวย เบิ่งดูบอกว่าซ่าๆ มันก็ฟ้าวฟ้าว โอเคค่ะ ดอกน้อยๆ พอดี ดอกใหญ่หลายมันหนัก นี่ดอกหนึ่ง นี่
อู้ ดอกนี้งาม
อย่าเหยียบนะ อยู่ข้างหลังค่ะ อย่าเหยียบ Bonjour. <laughs> Vous avez beaucoup, monsieur. เพิ่นบ่เข้าใจภาษาไทยหรือเพิ่นบ่เข้าใจภาษาฝรั่งหรือเปล่า
คิดว่าอาจเป็นไปได้
เนาะ ได้แต่สวัสดี
เขาก็บอกอันนี้เขาก็บอกเอา
มาแม่นเอาโลดหายปอย
ให้ เขาเตะมัน
ดอกนี้เอาอยู่พะยะหายปอย มาแม่นอันนั้นมันแม่งคากินมัน ว้าว
โอ้ย
โอ้ขางามนะ
ว่าอันนี้บ่เอานักหรอก
โอ้ยเอาไปโลดได้ออกคนมาแล้ว
บ่ไว้ให้เราเป็นเสียอยู่นี่ล่ะ มันจงได้เนาะอันนี้เนาะ ก็ได้ได้ละเนาะ
เอาโอเค
มาใส่นอกมาพี่อุ้ย
ได้อยู่ ขาแน่นติ๊กเลยเนาะ งามเนี่ย โอ้ยเหลือครึ่งหนึ่งบ่
บ่เหลียได้อยู่ โอ้ขาแม่น้อง
ใหญ่คัก
มื้อนี่
โอ้
มื้อนี่
เอาดอกนี้ก่อน พอดีดอกซ้ำนี่
โอ้
เอา
มีขา
มันใหญ่มันน้อยแห้ง นี่แหละป้าโรงเรียนมาแล้วเด้อพี่ล่วงเจ้าอยากมาหลาย <laughs> มาบ่ฮอดจักเทื่อ เอองามเนาะ
ก็เลยว่าอ้าวว่าผมก็ที่โตนแท้ๆว่าซั่นดอก ก็เลยพอดีกะ อีกสอง
เอามันโลดดอกนั้นได้ตัดมันแล้ว
มันโฟ
มันฟาวบ่
มันบ่มีมันมี
โอ้ย เอาบ่แม่นบ่ปัดคือขี้ตัวคักแท้
บ่ อุ้ยดอกงามเนาะ
หางามบ่
พุ่น ไอ้เฟิร์ม ปีนี้คือเฮาหาเบิ่ง
คนมาหาไปเรื่อยนั่นได้เป็นเอาไปเอาไปเป็นกระตาน้องพะนะ
โอ้ยสำนันหนึ่ง
สำนัน พอสองกลุ่มก็เต็มกระตาเนาะพี่อะ
แม่นอยู่บ่น้อง
แม่นบ่โอ้ย
โอ้ยเริ่มสิเซ็กซี่ขึ้นซุมื้อไปเฮ็ดนี่
มันมีผลเนาะ
บ่
ขามันคือยาวแต่ปานนางแบบมันก็เซ็กซี่แหละฮะนางแบบ รุ่นประหยัดเลยนี่
บ่ล่ะ ประหยัดเฮ็ดหยัง
คนก็สิฮู้ฮ่มนี่แหละพี่ยะ เอาก็ยากแท้ตีลังกาพร้อม งาม นี่แหละ งามๆเลยจ้ะ นี่ล่ะพี่นะ มันควันนี่บ่
จักดอก
ห้าหกดอก
จักดอกใหญ่บ่
ดอกน้อยดอกใหญ่ผสมผสานกัน อ่ะ ตัดนะสั่น
โอ้ย ดอกคนสวยตัวนี้
โอ้ย ถุงก็ใส่แล้วเด้
อันนี้ดอกคนสวย อันนี้ตัดออกหมดแต่มัน
ตัดออกโลด
เห็นแต่อันนี้
ขายาว ขายาว
ยายเด้อ
ไปตัดเลย เปิดออกสิ สวยๆเลยนะคะ
ไปว่าเห็ดเหงาไหม
เอามันเงาขึ้น เอาขึ้นมาเลย
ทำไมนะ
ตัดเลยค่ะ
Merci, Pilwan.
โอ้ เนาะ ให้เฟิร์มเด้อ ต้องเฮ็ดแบบนี้
เอา แตกซ้ำ
อู้ ดีเนาะ บ่เน่าเลยเนาะ เหงานี่เนาะ
แม่น ขนาดอยู่ซุ่มๆเนาะ
เอ้า
ไป
บักหำ งามอยู่เนาะ
งามอยู่ บวบๆเลย ดอกบ่เอาก็เหยียบถิ่มประมาณนั้นนะ แม่นได้พี่น้อง มันบ่เห็นซื่อๆก็เลยเอาไปซะ
ดอกนั้นงาม
ๆ บ่เห็นเนาะ
อันนี้เป็นเห็ดขาวทุกคน
บ่ตรงจักหน่อยเลยบ่นาฬิกา เอาบ่ตรงใส่มาทำไม ยามสิเบิ่งนาฬิกาเลยเบิ่งตะเว็นบ่
เออ อันนี้เห็ด อันนี้ อันเป็นอีก
มันลกแล้วว่าหยัง โอ้ย มันเต้น
แย่งกันมื้อน่ะ กากีกากีตัวนี้จ้ะ
คือดอกบานแล้วตัวนี้เนาะ
เออ มันบานแล้ว เห็ดน้อย
เอาไปเอากัน
ขาเนี่ย
มันนั่นพอดี
นั่นเขาไปเห็นเนี่ย เขาคาแต่แย่งกันเด้
นี่
เนี่ย ดอกหนึ่งข้างล่าง ดอกนี้เนาะ
ดอกนี้ดอกนี้ ตรงนี้สลัดดอกเห็ด โอ้ยสวยเนาะเบิ่งตัดเอาแบบนี้เลย
ตัดป้ามีเลย
เป็นฟ้ามีเลยบอกโอ้ใบไม้บางค่ะ โอ้งามยังจังเลยอยู่นี่เนาะ ตุปุ
ป้ากายใหญ่แต่ควร
ไงคักเนาะ
คุณนะ
คือจังอยู่หมองปลาหมาเนาะเลยเบีย ลักษณะเดียวกันเลย อ่ะดอกนี้นะคะ น้ำ <laughs> เฮามายังบ่ทันได้มันเฒ่าได้ป้าอ้อย
ใจเย็นใจเย็น
จะได้อยู่ค่ะ บอกว่าอย่าเอากลนมันมาทางนี้ เอาข้างๆมัน
บ่
อ่ะเอาตรงนี้ก่อน
นั่งใจฮ้อนใจฮ้อนเลย <laughs> จะอยากเก็บเนี่ย สวย แม่น่ะดอกเห็ดบัดนี้เอาไปเอามาเอา
อ่ะเดี๋ยวใจเย็นนะคะคุณ เอามาหลักใส่
เอามาจะว่าแต่นอกคือว่าบ่กิน
คือว่านั่งหัดเว้าภาษาไทยเนาะนั่งกับสิเว้าแตะคำหยาบๆเนี่ยจักหน่อยน่ะนะ
บ่ล่ะ
คือจังเฮาหัดเว้าภาษาฝรั่งนั่นล่ะ
จับ
อ่ะ
จับ
ตัดค่ะ โอ้ยมองเตปะโทเอาแต่เวลาสละ
C'est facile, j'ai déjà coupé.
อ่ะจูเม็ดละ
Oui, bah, je vais trier après.
ก็จะที
Parce que c'est joli. C'est bon. Cap, cap, cap. Hop, casséนะคะ C'est pas grave.
อ่ะสิบงไปนำเสนอค่ะเห็ดละโงกใหญ่ค่ะ
โอ้ยใหญ่เกิน
เห็ดละโงกยักษ์ได้ปะขุดโลกโพดมาเพีย
โนโนบ่แม่นขามันอยู่เลิกแล้วมันสิได้แต่ดอกมันพุ่นน่ะขามันยังงามไปอีกอยู่
ใหญ่จริงใหญ่จังโอเค
คัก
ตัดกล้องเก็บไปเลยตั้งไปให้ปายาตัดขา สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไว้สำหรับค่ะได้เฮ็ดหลายหลายเฮ็ดจะเป็นหลายค่ะคนทีมงานเข้ามาหลายคนอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ